แฟนคลับและ FC หลายคนก็รู้สึกตกใจและไม่สบายใจนะครับ เมื่อได้ยินข่าวว่าน้องลิซ่านั้นได้เลิกลากับแฟนจริงหรือไม่ หลายคนก็เป็นห่วงมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อยังไม่ได้ออกมาจากปากน้องลิซ่าว่าเลิกลากัน นั่นก็แสดงว่าลิซ่ากับแฟนก็ยังไม่ได้เลิกกันนะครับ หรืออาจจะมีช่วงที่มีงานหน่อย ก็อาจจะห่างกันไปบ้าง หรืออาจจะไม่ได้ถ่ายลงอัพสตอรี่ให้แฟนๆได้เห็นได้ชื่นใจ แต่อย่างไรก็ตามครับ เรื่องนี้ก็ต้องรอฟังจากปากน้องลิซ่าเท่านั้น แฟนคลับหลายคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งตกใจไปเลยค่ะ เรื่องทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคิดก็ได้ หลายคนก็ให้กำลังใจน้องลิซ่าดีกว่า เสพผลงานน้องลิซ่าดีกว่า หลายคนคงอยากรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย แต่เรื่องส่วนตัวของน้องลิซ่าก็อยากให้น้องลิซ่าเป็นคนตัดสินเองดีกว่า ตอนนี้แฟนคลับหลายคนเรียกได้ว่าทั่วโลกกันเลยทีเดียวครับ ก็รอฟังผลงานใหม่หรือซิงเกิลใหม่ของน้องลิซ่านะครับ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรออกมาให้แฟนๆได้รับฟังเพลงเพราะๆจากน้องลิซ่าครับ